โอ้ครับมาฮอดจอดถึง
จอดรถเมื่อกี้เนี่ย
เลาะตลาดตะลี่
รอให้เบิด
ผักสดๆครับจากสวน เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอารถมาคุม
บ่แพงครับกำละ10 บาท ทั่วไหมพี่น้องสะออนสะออนครับ ทั่วครับปลูกเองครับนี่ จากสวนเพิ่น
เดินทำไมเนี่ยวนไปวนมา
อ่อนซ่อนครับ ถั่วสดๆเพิ่นปลูกเองครับ ปลอดสารพิษครับ นี่ กล้วยโอ้ยหลายคักหลายแน่คือกล้วยแหละ <laughs> มันว่า คักขนาด
ไปปักรถโอ้ยส้นกันที่ยังเนี่ยพี่ว่าอย่างนี้ไม่ส้นกัน อีหลาคือมันส้นกันคักแท้
กำลังเอาขึ้นครับ บ่แพงครับ20 บาท
20 บาท
โอ้ถูกคัก พอดีได้ราคาบ่ได้ราคานี่เพราะว่ามันปลูกเอง ขายเท่าใดก็ได้ ครับ
ไม่ต้องซีเรียสขายอย่างเดียว
แวะมาอุดหนุนนะครับ วัดโคดครับวัดโคดคลอง 15วัดสันติธรรมราชบำรุง
จ้า แม่นแล้ว
หลายคักครับมีครบผลหมากรากไม้ ใหม่ๆเลยครับกำลังลง กำลังสิเริ่มครับ ตลาด วัดคดครับพี่น้อง โอ้ขยันคัก เจ้เพิ่นกับเฮียเพิ่นนี่โอ้ยคักขนาดปลานี่ บ่อยู่บ่เซาบ่ครับ ทุกมื้อ
บ่อยู่บ่เศร้า
แม่นอยู่บ่อยู่บ่ยะ <laughs> บ่อยู่บ่เซาตัว ออกทุกมื้อเลย <laughs> ไม่มีวันหยุดครับใช่ไหมป๋าบอกว่าไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด หยุดไม่ได้
<laughs> ผมมีสวนเองครับ มีผักครบวงจรเลยทุกอย่าง หน้าถั่วหน้าแตงกวาหน้าหยังมีเบิดครับ ปลอดสารพิษพี่น้อง
ถั่วพูก็มีนะ
โอ้
ลองปลูกหน่อยได้ผล
ปลูก ลองปลูกให้ได้ผลใช่ไหม นี่ถั่วพู
สวยอ่ะ อ่อนนะ
อ่อนๆเลยพี่น้อง
อ่อน
อ่อนมากครับนี่
ไป
กินกับหยังก็แซ่บครับนี่ เดี๋ยวป่นเด้อดิสุดอยู่หั่น
ไอ้น้ำพริกปลาทูเพราะว่ามันเข้ากัน
กับป่นครับน้ำพริกครับ
คนปลา
พี่น้องนี่ป้ามันปลูกเอง สะออนเนาะน้ำเต้าเขาเรียกน้ำเต้าบ่ครับนี่เต้านี่ มันก็ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วได้นี่ นึ่งปลาก็ได้ครับนี่ น้ำเต้า
ไม่คิด
บวบครับบวบป๊าดยาวคักใหญ่คัก อ่อนๆเลยครับอ่อนๆนี่ บวบครับกำลังสิเอา ตั้งร้าน ตลาดนัดครับอยู่นี่ตลาดนัดพี่น้อง บวบครับ
ว่า เสียดายของ
นี่ครับพริกจากสวน หลายคักครับนี่ ยังบ่เบิดครับเก็บทุกมื้อ
เก็บทุกมื้อ
เก็บทุกมื้อครับ พริกขี้หนู เขาเรียกพริกแดงเนาะพริกแดง พริกขี้หนูบ้านเราบ่
อืม
ครับ นี่ครับ
เรียกประเดิมขายดีขาย
เจ้าของสวนเพิ่นกำลังลงครับนี่
เรียกอีกกรรม
ก็ลงขาย
ขายยังไง
นึกว่าไม่มาขาย
5 บาทจ้า
โอ้นี่ครับปลาเพิ่นขยันคัก
พูดนะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร
เจ้าผักอีสานบ้านเฮา
เช้ายาเหนื่อย
สวนครับ
ลูกไปเรียนลูกไปเฮ็ดงานเบิดแล้วก็จะเฮ็ดอยู่บ้านอยู่เดี๋ยวสิเป็นง่อยตายดอก ก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่
มาหากินตรงนี้แหละ
งานสวนนี่เหนื่อยนะจะบอกให้
เอาของแม่อันเบี้ยแม่เจ้าว่าจังได๋
จ่ายเงินแล้วบ่
เออจ่ายแล้ว
ครับครับ
ถือไปก่อนอันที่จ่ายแล้ว
ไม่มีครับ เราจะปลูกมันปลูกมาแล้วมันเสียหน้าฝนอ่ะ
โอ้โหผักเพิ่น สดๆครับ
มันขึ้นมาแล้วมันแค่เป็นโรคอ่ะ
จากสวนไม่ปลอดสารพิษพี่น้อง
โคนเน่าตายหมดเลย
ลงปุ๊บพอผักลงมาปุ๊บขายคนก็มาหุ่มมาตอมเลยครับขายดีครับขายดี ปลอดสารพิษครับ ไร้สารพิษจากสวนครับ
อะไรครับ
เอาบวกให้โล เอาที่ปอกแล้วนะ แล้วก็ถั่วพู20 บาท
โอ้อ่อนดีๆเนี่ย
สดครับผมทำเอง
แต่ถั่วพูนี่มีอีกไหมนี่
ไม่มีแล้วครับเพิ่งจะออก
เอานี่เพิ่งลองปลูกใช่ไหม
ครับทดลองปลูก
ลองดูไงว่าที่เราจะปลูกได้
มันใช้ได้
อ๋ออันนี้พอมาไปกินกับส้มตำไหมเหรอ
มันปลูกได้เมื่อก่อนผมไม่เคยปลูก
นึกว่าไม่มาขายแล้ว
มาครับ
ไม่ได้มาตั้ง2 อาทิตย์ค่ะ
ผมรู้ว่ามันขายทำไม่ได้
หลากหลายครับหลากหลาย
ที่จะลองถั่วไอ้นั่นนะถั่วลันเตาอ่ะ
ครับ แกเพิ่งลงของคนก็มาซื้อเยอะแยะเลยครับ ว่าแกขายถูกแล้วอีกอย่างผักสด สดจากไร่จากสวนแกเลยครับ
อันนั้นมีเจ้าของ
อืม
อันนี้ของใคร
กล้วยเนี่ยเยอะเป็นพิเศษ ครับบุ้งผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งผักบุ้ง
80 บาทครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนนะครับ
อันนี้ 6
มาช้าหมดแน่ครับเพราะแกขายดี
3 8 80 บาทครับ
สดๆครับสดๆวัดคดครับคลอง15นครนายกองครักษ์โอ้ ตำบลบางปลาครับ
เอาแค่ที่ไหว
เดี๋ยวเขาก็จะว่าบางปลาหมอ ปลากด
แกนี่ก็เอามาจาก
ที่บ่อเลยค่ะไปรับเขามาค่ะ
ปลูกเองเก็บเองครับ โอเคครับ
อันนี้ไปรับมา
อืม มาครับพี่น้องป้องปาย แวะมาอุดหนุนกันครับ สดจากสวนจากไร่แกครับ ปลูกเองหมดครับทุกอย่างปลูกเอง แต่กล้วยป่า แต่ว่าเยอะจริงเยอะมากเลย
มาที่ร้านเขาจะลืม
ตลาดไม่ใหญ่นะครับแต่เป็นของสดของจากสวนแกครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง เก็บมาเองครับปลูกเองครับ วิถีชาวบ้านนะครับวิถีชาวบ้าน นี่ครับข้างในครับ เริ่มตั้งร้านกันแล้วตั้งร้านกันครับ ร้านแกนี่ผมจะมาอุดหนุนประจำเพราะของแกผักสดครับ สดๆเลยครับของแก ปลูกเองรู้จักแกนานแล้วครับ โอกาสดีๆเดี๋ยวจะไปเที่ยวสวนแกนะครับ ช่วยแกเก็บผัก เก็บพริกนะครับ เก็บถั่ว นะครับ สดๆจากสวนจากไร่ครับโอเคครับ ฝากไว้ เท่านี้เนาะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ วัดคดนะครับ ของปรากฏสวัสดีครับ